แจ่วค่ะ ต้มส้มกบ ต้มกบ เคยกินอยู่ปะคะ ต้มกบ อาหารอีสานบ้านเฮา แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินอีสานทุกคนกับบ่แม่นว่าจะกิน เหมือนกันหมดเด้อค่ะ อืม ไม่เหมือนหรอก ต้มใส่ใบกอกใส่ผักกะแยงหน้าค่ะ กบ อื้อหือ พอวอแพ้แบดีเนาะ กับแจ่วค่ะ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าจ้า อืม แซ่บ เป็นคนมักกินหนังเด้อค่ะ กินหนังมันแซ่บนะ หนังกบนะ บางคนก็ไม่กิน แต่ฉันกินจ้ะ ฉันกิน แจ่วปลาแดก อืม กับข้าวบ้านๆ อีสานบ้านเฮาค่ะ ภูมิใจหลายค่ะ เกิดเป็นคนอีสานเนี่ยก็ภูมิใจหลาย <laughs> บ่เคยลืมชาติกำเนิดเจ้าของจักเทื่อ ช่วงนี้มีกระแสดราม่าเด้ กระแสดราม่า อืม เกี่ยวกับคนอีสานเนาะ แต่เราก็ บ่ได้คิดหยังหลายดอกค่ะ บ่ ไม่เกลียดไม่โกรธไม่อะไรใคร เพราะว่า เรามีค่าหลายกว่านั้นที่จะไปสนใจเรื่องแบบนี้นะ <laughs> อืม ตัวเรามีค่าเยอะกว่านั้น แล้วแต่มุมมองไผสิคิดดอก เนาะ โอ้ ปลาแดกนี่ก็แซ่บคักแท้เด้อ อืม ตีสอง อืม อืม ต้มใส่ผักกะแยง โอ้ หอมดีบัดหยัง หอมดอกผักกะแยง อืม ใส่ตอนปลาแดก หิวข้าวนะ บ่หิวบ่กินนะคะ หิวจนสั่นค่อยกิน เชื่อบ่ เป็นหยังวะติ ตอนบ่หิวบ่อยาก บ่อยากก็คร้านทำ ขี้เกียจทำ เสื้อสีม่วงบ่ได้มื้อนี้ ก็ใส่หมุนไปเวียนมาอยู่นี่ล่ะค่ะ บักเสื้อบักกะแลนก็ได้ อืม มีแค่นี้ อืม อืม กระดูกคาแข้ว อยู่ในแผ่นดินเดียวกันอย่าดูถูกกันนักเลยเนาะว่าบ่ อืม แล้วแต่ผู้ใดสิเป็นหยังดอก โอ้ยุง คัก บางคนก็ลอกหนัง บ่ลอกหนังกะคัก กินอย่างเดียว บ่ลอกหนังกะแซ่บค่ะ ป่นกะคัก ต้มเปื่อยๆที่หนึ่ง คนไม่ทานก็ไม่ทานไม่บังคับใคร ส่วนคนทานก็ สิทธิ์ของเขาคือกันค่ะ อืม ส่วนมือที่ใช้ เปื้อนมือ สกปรกมือมาก มือมันล้างได้ค่ะ ยืนยันคำเดิม แต่ถ้าใจสกปรกแล้วนะ เฮ็ดจั่งใดก็ล้างบ่ออกค่ะ อืม กับความคิดที่สกปรก แม่นบ่ อืม มื้อนี้คือเฉียบแท้ว่าสัว คือมาคมคายแท้มื้อนี้นะจ๊ะ พู้นน่ะตับกบก็มีนั่นน่ะ เพีย อืม มื้อนี้ก็ส่งแบบคมคายอะไรจั่งใด พู้นจกเอาจกเอาจกเอาพู้นน่ะแม่ อืม ข้าวเหนียวใหม่ๆ ข้าวเหนียวใหม่เดะนี่ แซ่บคือหยังเนี่ย อ้า คักแท้ ที่หนึ่งฮอดที่สิบ ต้องยกให้นี่เลย แคโรโล อบอบอบ เป็นอะไรที่แซ่บ ไม่กินไม่ว่ากัน คนไม่กินไม่ว่ากันนะ ไม่ว่าให้กัน แต่คนทานก็อย่าว่าให้เขาเลย อืม ธรรมดาล่ะ อืม พอแล้วค่ะ ส่งอิ่มละ อืม ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆเนาะค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ